เป็นการหารือกันอย่างเป็นทางการ นะครับ
ฮะ
หลักๆก็คือเขาก็พูดถึงเรื่องของประเทศเขาว่าเขาได้พัฒนาเรื่องกฎหมายแรงงานเข้าสู่เป็นสมาชิกของ ไอ เอล โอ ด้วยเหมือนเรา
อืมครับ
แล้วก็การทำงานเนี่ย ค่าจ้างหรือการดูแลสวัสดิการต่างๆเขามีอะไรบ้าง
ครับ
ส่วนที่เขาต้องการแรงงานไทยในเรื่องของ กึ่งฝีมือทักษะกับทักษะฝีมือเนี่ย เราพร้อมขนาดไหน
อืม
เราพร้อมเลยเราบอกเลยว่าเรากระทรวงแรงงาน ของกระทรวงแรงงานของผมที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ย
ครับ
รัฐบาลไทยเนี่ย มีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานอยู่แล้ว
อืม
ไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากเพราะเราพัฒนาตั้ง หลายพันหลายสาขาอาชีพ แล้วเราก็พัฒนาป้อนไปสู่ประเทศต่างๆเกาหลีประเทศญี่ปุ่นไต้หวัน แล้วประเทศอิสราเอลอะไรต่างๆเราก็ส่งอยู่แล้ว
ฮะ
ในส่วนนี้ไม่ใช่เรื่องยากแล้วเราเองเมื่อเดือนที่แล้วผมก็บอกเขาผมไปประเทศดูไบมาไอ้ไปไปไปรัฐไปไปที่ดูไบมานะฮะแล้วก็ไปดูไปเยี่ยมพี่น้องคนไทยที่ทำงานในส่วนของโรงแรมมาเยอะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราพร้อมหมดแล้วแต่ว่าแค่เปิดประเทศ
อืม
แล้วก็ เป็นเรื่องที่นินินิมิตหมายที่ดีมากซึ่งพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยากไปทำงานประเทศซาอุจะได้ มีความหวังนะครับในเรื่องนี้
ครับ ครับ
ครับ
เห็นมีตัวเลขที่สื่อหลายสำนักเอามาพาดหัวกันคือตัวเลขแปดล้านคนนี่แปดล้านคนนี่คือคือตัวเลขของอะไรครับท่านครับ
เป็น เป็นดำริเป็นดำริของ มงกุฎราชกุมาร
ฮะ
ซึ่งท่านตั้งใจว่าถึงปี สองพันสามสิบ เนี่ย
ฮะ
ต้องมีคนงานที่จะต้องเข้ามาจากต่างประเทศมาอีกแปดล้านคนที่มีความต้องการเพิ่ม
อืม
ในส่วนนี้ไม่ใช่เราประเทศเดียวแต่เราทำได้เท่าไหร่เราก็สามารถป้อนได้เท่านั้นอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ฮะ อืม หมายถึงว่า
เราแค่เราแค่ย้อนกลับไปเมื่ออดีตเมื่อสักปีก่อนๆเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนสักสองแสนคนเราก็ดีใจนะฮะถูกไหม
ฮะ ครับครับ คือคือแปดล้านคนนี่คือภาพรวมความต้องการภายในปีสองพันสามสิบที่เป็น vision ของท่านมกุฎราชกุมารส่วนว่าเราเนี่ยจะไปไปแบ่งไปได้สัดส่วนเท่าไหร่ยังไงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราด้วยถูกไหมครับ
ส่วนไหน กับกับเรื่องของบริษัทเอกชน
อืม
ทางประเทศซาอุดีกับทาง บริษัทจัดหางานเราแต่ผมเองเนี่ยเขาขอเรื่องเรื่องเดียวคือเรื่องของ
ฮะ
การที่เราจะส่งคนงานไปเนี่ยทำอย่างไรให้ ให้มีการการันตีเรื่องของ การไม่มีการ โกงค่าแรง
อ่า
ที่ค่าแรงค่าหัวแพง
ครับ
หรือเรื่องของประวัติอาชญากรรมต่างๆอะไรเงี้ย
ครับ
อย่างถูกต้องเนี่ยเราบอกว่าที่ผ่านมาเราส่งไปประเทศทั่วไปเนี่ย บริษัทจัดหางานในประเทศไทยเขาขึ้นทะเบียนกับกับกรมการจัดหางานเราอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเราเองมีการมีการวางค้ำประกันมีการตรวจสอบมีใบอนุญาตถูกต้อง เราก็จะทำลักษณะว่า รัฐต่อรัฐคุยกันก็ได้แต่รัฐอย่างเช่นผมส่งผมก็ต้องใช้ผ่านสมาคมส่งออกแรงงานไทยไปต่างประเทศโดยบริษัทเนี้ยบริษัทจัดหางานเนี่ยเขาเป็นสมาคมอยู่แล้ว
อืม ฮะ
เราก็โยนให้สมาคมแล้วก็ส่งผ่านเรามา
ครับ
มีการตรวจประวัติตรวจตาประวัติตรวจสอบทุกอย่าง แล้วเราก็การันตีส่งไปแค่นั้นเองถูกไหม
ฮะ